แดนดอยดงดิบกันดารเพียงใด อยู่ป่าเขาไหนมีพระมุ่งไปหาท่าน ชื่อเสียงเลื่องลือระบือสถานว่าพระอาจารย์มันพบนิพพานอันแสนอำไพ มีพระหนึ่งองค์ธุดงค์ไปหา มอบตัวศึกษา เป็นศิษย์ดังคิดฝันใฝ่ หวังลบกิเลสให้เสร็จสิ้นไป ออกจากใจ ให้ละลายมอดมวย บ่ายวันหนึ่งซึ่งเคยจรไปเป็นประจำไปอาบน้ำในลำห้วย มีพระองค์หนึ่งไปด้วย ด้วยกันแห่งตรงนั้นสององค์ กำลังจะอาบก็มีสีกาเดินผ่านมาพอพบอุราก็พาพะวง สายตาประสบพบยิ่งงวยงงทางสาวดงก็พะวงเช่นกัน ทั้งคืนนั่งยืนพิจารณา ตลอดราตรีหวังคลี่คลายด้วยใจมุ่งมั่น ร้อนรุ่มสุมสวงดังบ่วงผูกพันเกรงพระอาจารย์ทั้งกลัวทั้งอายท่านเต็มที ฝ่ายพระอาจารย์มันก็รู้เพราะกำหนดดู รู้ทุกกระบวนทวนที ว่าพระองค์นั้นไปเจอของดีเข้าแล้วสิโดยไม่มีเจตนา เช้าตื่นขึ้นมาพบหน้าท่านได้ท่านยิ้มให้ด้วยจิตใจที่เมตตา ไม่นานเท่าไรพอได้เวลาเตรียมบาตรมา จะบิณฑบาตดังหมาย บัดนั้นพระอาจารย์มั่นจึงเปรยเอ่ยเสียงพูดว่าเมื่อคืนผ่านมาเร่งเพียรภาวนาใช่ไหม ให้เร่งต่อไปไม่ต้องไปบิณฑบาตก็ได้ พระองค์เดียวทำไม จะเลี้ยงไม่ได้ดังปองแต่ท่านมิได้เลี้ยวมองพระนั้นจำต้องอยู่ภาวนา ด้วยองค์ท่านเองเล็งเห็นเหตุการณ์ทั้งสิ้น หากให้ไปบิณฑบาตดังเคยเป็นมา พระองค์นั้นพระองค์นั้นต้องไปพบหน้า ประสบสีกาที่เคยพบพาจนได้ท่านจึงคิดหาอุบายดับไฟช่วยผ่อนถอนราคี ส่วนพระอีกองค์สงสัยอะไรหรือนั้น เหตุใดพระอาจารย์มันจึงถึงได้ปราณีพระองค์นั้นพระองค์นั้นมากมายเหลือที่ ต้องภาวนาดีตลอดทั้งราตรีผ่านมาพระอาจารย์ท่านจึงเมตตาหนุนพาเสริมส่งความเพียร พระองค์ที่สงสัยนั้น พอได้โอกาสก็แอบไปหาพระองค์ที่ท่านอาจารย์ไม่ต้องให้ไปบิณฑบาตและพูดว่า
ตามที่ท่านอาจารย์บอกว่า ท่านกำลังเร่งความเพียรไม่ให้ไปบิณฑบาตนั้น ผมอยากทราบการภาวนาของท่านเป็นอย่างไรบ้าง นิมนต์เล่าให้ผมฟังบ้าง
พระองค์นั้นพยายามหลบเลี่ยงไม่อยากจะตอบแต่ทนความเศร้าซีไม่ไหวเธอจึงเอ่ยขึ้นว่า
จะเล่าให้ฟังก็ได้ แต่อย่านำเรื่องนี้ไปเล่าถวายให้ท่านอาจารย์ทราบนะ เพราะท่านทราบเรื่องของผมละเอียดแล้ว ยิ่งกว่าผมทราบเรื่องของตัวเองเป็นไหนๆฉะนั้นผมจึงอายและกลัวท่านมาก
เอาละผมรับปากจะไม่ไปเล่าถวายให้ท่านพระอาจารย์ทราบเด็ดขาดเลย
พระองค์นั้นจึงพูดต่อไปว่า
ผมจะภาวนาดีไปได้ยังไง ท่านอาจารย์เห็นคนจะตายท่านก็ทำท่าช่วยเสริมไปตามอุบายแห่งความฉลาดของท่านอย่างนั้นเอง เมื่อวานนี้ เราไปอาบน้ำด้วยกันที่แอ่งหินท่านเห็นอะไรบ้างล่ะ
ผมไม่เห็นอะไรนอกจากหมู่ผู้หญิงที่พากันมาจากไร่และเดินผ่านเพื่อกลับหมู่บ้านของเขา
นั่นแหละท่านที่ผมจะตายอยู่ในเวลานี้ จนถึงกับท่านอาจารย์ไม่ยอมให้ผมไปบิณฑบาต ท่านกลัวว่าผมจะไปสลบหรือตายอยู่ในหมู่บ้านนั้น ขณะที่จะไปเจอเข้าอีก ทีนี้ท่านทราบหรือยังว่าคนจะตายนั่นเหรอคือคนภาวนาดี
เอ๊ ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละ ว่าท่านไปเป็นอะไรกับพวกเขาเหล่านั้นด้วยล่ะขอนิมนต์เล่าต่อ
ผมจะไปเป็นอะไรกับเขานอกจากจะไปขโมยรักเขาเข้าโดยไม่รู้สึกตัว เพียงประสาททางตากระทบกันกับผู้หญิงคนนั้นมันเหมือนดมยาสลบเข้าไปไม่ได้สติสตางเอาเลยปรากฏว่ามีแต่ความรักความผูกพันมัดจิตมัดใจแน่นไปหมด ไม่มีเวลาลดหย่อนผ่อนคลายลงบ้างเลยทำให้จิตใจเซ่อซ่าไปตามอารมณ์นั้น พยายามตั้งตัวยังไงก็ไม่ติดจนกรรมฐานแตกกระเจิงไปหมด ปรากฏแต่ความสวยงามกับความบ้ารักของผมเท่านั้นเหยียบย่ำทำลายหัวใจผมแทบตายทั้งคืนเมื่อคืนนี้ แม้เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ยอมลดละเรื่องบ้านั้นเลยไม่ทราบว่าจะทำยังไงกับมัน ท่านหาทางช่วยผมหน่อยได้ไหมนึกว่าเมตตาเอาบุญเถอะ
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะ เมื่อท่านไม่สามารถระงับมันได้ ถ้าฝืนอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นอกจากมันจะกำเริบขึ้นเท่านั้น ผมว่าท่านควรจะหลีกจากที่นี่ไปหาภาวนาซะที่อื่นจะดีกว่า ถ้าหากว่าท่านไม่สามารถกราบเรียนท่านอาจารย์ด้วยตัวเองได้ ผมจะช่วยกราบเรียนท่านให้ ว่าท่านประสงค์จะไปแสวงหาที่วิเวกใหม่ เพราะอยู่ที่นี่ไม่สบาย เข้าใจว่าท่านคงจะอนุญาตเพราะท่านก็ทราบเรื่องท่านดีอยู่แล้วโดยปริยายเพียงแต่ท่านยังไม่พูดเท่านั้น
จึงเป็นอันตกลงกันตามนั้นพอตกเย็นองค์ที่จะช่วยอนุเคราะห์ก็เข้าไปกราบเรียนท่านอาจารย์ซึ่งท่านก็อนุญาตทันทีพร้อมกับพูดเปรยๆเป็นปัญหามาด้วยอย่างลึกลับว่า
โรคกรรมนี้มันหายยาก โรคที่มีเชื้อเดิมอยู่แล้ว ติดต่อลุกลามได้เร็ว
เท่านี้ท่านก็หยุดไม่พูดอะไรต่อไปอีกแม้ผู้ไปกราบเรียนก็ไม่เข้าใจในปัญหาท่าน ต่อมาเธอองค์ที่ถูกสอนรักนั้นก็หนีไกลออกไปพักในป่าลึกในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งไกลจากหมู่บ้านเดิมนั้นมากแต่อนิจจาโรคกรรมนี้มันหายาก ดังคำท่านพระอาจารย์มั่นพูดไว้ไม่ผิดแม้กระเบียดเดียวหญิงบ้านป่าคนนั้นให้บังเอิญอุตส่าห์ด้นดั้นเปะปะไปหาเจอเข้าจนได้ซึ่งธรรมดาผู้หญิงชาวบ้านป่าไม่เคยเป็นเช่นนั้นและปกติไม่คุ้นกับพระซึ่งไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็ได้เป็นไปแล้วหลังจากท่านพระอาจารย์มั่นและหมู่คณะจากหมู่บ้านนั้นไปไม่นานนักก็ทราบว่าพระองค์นั้นสึกเพราะดมยาสลบซ้ำๆซากๆจนทนไม่ไหวสุดท้ายกรรมก็พาหมุนกลับมาได้เสียเป็นคู่ผัวเมียกันกับสาวงามชาวเขาเผ่ามูเซอร์คนนั้นที่บ้านนั่นเองนับว่ากรรมเอาเสียจริงๆถ้าไม่กรรมแล้วจะเป็นไปได้ยังไงได้นำเรื่องนี้มาเล่าก็เพื่อเป็นคติเตือนใจของนักปฏิบัติหากมิสมควรประการใดก็หวังได้รับการอภัยจากทุกๆท่านนะครับ